หนักดิ
วันนี้เราจะมาชิปเล่นอยู่ที่ สนามกอล์ฟ Royal hill นะ
Royal hill ใช่ไหมครับนครนายกใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าเรามาชิปเล่นใช่ไหมคะ
โดยที่ ไม่ได้ไม่ได้มาแข่งอะไร
นี่ ไม่ได้มาแข่งใช่ไหมคะ แล้วก็มาชิปเล่น เขาให้ขึ้นกรีนไหมคะ โอ้โห ชิปเลยคะ นี่เหล็กอะไรฮะ
เวทห้าสิบหก
เวทห้าสิบหกนะครับ ว้าวไปแล้วนู่น เลยแล้วมันเนินมันเนิน โอ้มาแล้วครับมาแล้วเลี้ยวแล้วครับ น้ำตาลจะชิป ขึ้นกรีนนะครับ โอ้มาแล้วครับเลี้ยวเลี้ยวโค้งมา เฮ้ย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  โอ้ อ้าว ไม่พอไม่พอ ซ้ายอีกนิดนึง กว้างกว้างนิดนึงซ้าย โอ้มาสวยครับ สวยเลยครับไปเลยไปเลยโค้งโค้งเข้าโค้งโค้งไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงโอ้โห โอ้น้ำหนักดีครับ น้ำหนักดี ทำได้ครับโอ้โหพัดระยะนี่ครับลงเนินเลยครับโอ้โห เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ นี่เล็กชิปนะฮะพัด โอ้โหลงเลยครับผมห้าปีครับห้าปี